สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ ค่ะเดี๋ยวอีกอยู่สองมื้อกะ เป็นมื้อ รับโชครับลาภแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้ก็คือเป็นมื้อดีคือกันเนาะค่ะ เป็นวันแห่งความรักเนาะค่ะ เป็นวัน สิบสี่กุมภาวาเลนไทน์ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ นี่เลยเลขสิออกบ่เนาะวัน วาเลนไทน์นี่ ตามซุปีเด้อค่ะสิมีติดหนึ่งเด้อค่ะ เลขของวันวาเลนไทน์ก็ได้ สิบสี่กุมภามันสิออก สิบสี่บ่หรือมันสิออกสิบห้าสิบหกนี่บ่ ค่ะ เพราะว่ากระแสเลขหนึ่งก็มาแรงเหมือนกันเนาะค่ะ เพราะว่า ตะเก้านี่คัน ตกวาเลนไทน์ปึ๊บนี่สิมีเลขหนึ่งติดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะก็ลองเบิ่งนะเด้อค่ะ แต่ว่ามื้อนี้แอดมีแนวทางใหม่ๆมามาฝากมาตอน เอฟ ซี เด้อค่ะ แนวทางใหม่ๆก็คือคุณแม่อัน คนนั้นเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นถูกมาหกงวดแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถูกหกงวดติดต่อกัน เพิ่นว่า อยู่ดีๆเทวดาก็มาบอกเพิ่นแหมค่ะ อยู่ดีๆเทวดาก็มาบอกเพิ่นให้มันเพิ่นอยากให้ได้บ่ว่าซั่น เพิ่นเดือดตนเพิ่นสงสารบ่ว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นเว้าให้ฟังเพิ่นก็อยากเอามา แบ่งปัน เอฟ ซี เนาะค่ะ หาเที่ยมีโชคมีดวง ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันว่าซั่นเพิ่นว่าก็ได้ ค่ะหกงวดที่ผ่านมา ก็เข้ามาตลอดเนาะล่าสุดก็คือ งวดวังหัน ให้สองตัวค่ะ แต่ละงวดนี่ให้มาบ่คือกันเด้ค่ะ สิให้สองตัวมั่งสามตัวบ้างจั่งซี้แหมค่ะ แต่ว่าเราก็เอาไปเฮ็ดเอาเนาะไปซื้อเอาเราก็ซื้อกันไว้ เอาเองเรานี่ล่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่บอกเด้ว่าให้ไปซื้อบนให้ไปซื้อล่างเด้อเพิ่นก็บ่ว่าเนาะ ในฝันก็ได้ เพิ่นให้เป็นตัวเลขมาโลดแหมค่ะ บ่ได้ตียากเด้ค่ะท่านผู้ชม ส่วนงวดนี้เพิ่นก็อยากให้เอาไปลองเบิ่งอยู่ เป็นเลขชุดสามตัวว่าซั่นค่ะ หางเดียวค่ะท่านผู้ชมค่ะ ให้เฮาตัด ตัดหน้าตัดหลังเอาจับคู่เอา เพิ่นวาจั่งซี้เนาะ ตามที่เพิ่นได้มาก็ได้หกงวดต่อกันก็ได้ งวดวังหันเนาะค่ะ ให้มาเม็ดเดียวโคโล แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นก็บ่ได้ซื้อหลายดอกเพิ่นก็ได้ซื้อพอได้ฟังได้ ลุ้นนำบ้านนำเมืองเพิ่นซื่อๆ ซื้อบ่พอสิรวยจั่งซี้แหมค่ะก็พอได้ใช้ได้สอยพอได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานว่าซั่นเพิ่นว่า อันของมันบ่แน่นอนเนาะเพิ่นมาบอกก็ได้แต่ปานนั้นก็ยังถือฮอดหกงวดอยู่ค่ะ ว่าสิบ่เชื่อก็ได้บ่เชื่อก็คือน่าเชื่ออยู่เนาะค่ะก็ฟังไว้เนาะเฮาก็เอาไปเป็นแนวทาง ความฝันของคุณแม่เพิ่นคนนี้ก็ได้ค่ะ งวดว่างหันให้มาศูนย์เก้าตัวเดียวเม็ดเดียวโคโลค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ งวดนี้เพิ่นก็จดให้แอดแล้วล่ะจังไดก็แอดก็ขอเว้าจัก ให้ฮอดแปดนาทีเก้านาทีสิบนาทีก่อนจังค่อยเอาตัวเลขเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะก็ตามกฎตามเกณฑ์ทาง YouTube เพิ่นเนาะเพิ่นก็ให้เฮ็ดจังซั่นคันเว้าปุ๊บนี่เขามาปุ๊บให้กันไปโลดจังซี่ก็บ่ได้แหมค่ะ มันบ่ถือกับกฎเพิ่นกฎของเพิ่นก็คือแปดเก้าสิบนาทีจังซี่แหมค่ะ อย่างน้อยๆก็คือแปดนาทีครึ่งเนาะค่ะแปดนาทีครึ่งไปหาเก้านาทีถึงสิบนาทีไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ค่ะก็ขอบคุณคุณแม่หลายๆ ที่เขามาชม เขามาติดตาม เขามาฟังอ่าทางช่องเซียนน้อย แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่เขามาเป็นกำลังใจแรงใจให้เนาะค่ะ ค่ะคันเซียนน้อยมีสิ่งดีๆ แนวทางดีๆก็จะเอามาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี คือเก่าค่ะ ค่ะก็คือจังงวดนี้แหละค่ะก็มีแนวทางดีๆของคุณคุณแม่ เพิ่นฝันแม่น คุณแม่ดวงดีก็ว่าได้เนาะค่ะอยู่ดีๆเทวดาก็เอาโชคเอาลาภมาให้เพิ่นค่ะหกงวดซ้อนค่ะ งวดนี้ก็คืองวดที่เจ็ดอ่าแม่นค่ะ งวดนี้ก็คือเป็นงวดที่เจ็ดค่ะท่านผู้ชมค่ะค่ะก่อนเฮาสิเข้าไปจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนะเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะขอขอบบุญขอบคุณหลาย ๆ ที่คุณพ่อคุณแม่ เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องค่ะ ค่ะเฮาบ่เว้าหลายใหญ่ห่างเฮาก็จะไปกันเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ได้แล้วห้านาทีแล้วค่ะ เคิงแล้วค่ะ ก็ขอเบาให้ถึงสิบนาทีค่ะ เนาะค่ะ งวดล่าสุด เพิ่นก็ให้มาศูนย์เก้าเม็ดเดียวค่ะ งวดต่อมานี่ให้มาเป็น ให้มาเป็นสามตัวหางเดียวค่ะท่านผู้ชมสิมีตัวใดบ้างเดี๋ยว เข้าไปเบิ่งกับเซียนน้อยเนาะเซียนน้อยจะเขียนให้เบิ่งค่ะเอา ค่ะลมลมอยู่น้ำทงไฮ่ทงหน้าก็ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ จนว่าได้เอาโทรศัพท์ทับไว้กระสั้นกับปิวเวอะปิววะไปทั่วทิพย์ทั่วแดนกระดาษก็ได้ ค่ะงวดล่าสุดเนาะค่ะล่าสุดไหมา ศูนย์เก้าก็แตกแล้วเนี่ยระนาด ได้บ่หน่อย คุณแม่นั่นก็ได้ มันว่าได้บ่หน่อยดอกก็ได้พอได้ใส่ได้ซอยล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะงวดนี้มาแล้วค่ะ ให้มาหางเดียวค่ะท่านผู้ชม หางเดียวเอ้า สิเข้าตากรรมการบ่เลขเพิ่นก็ได้ สิเข้าในอยู่ในสายตาคุณพ่อคุณแม่บ่ ก็คือ เม็ดเดียวค่ะ เม็ดเดียว ก็ฟังเบิงเนาะค่ะ ก็ลองเอาไป พิจารณาเบิง ก็คือมันเป็นหางเดียวนี่ล่ะที่เด็ดก็ได้ นี่ค่ะ ตัวเลขเพิ่นก็ได้ ให้หางเดียวเท่านี้แล้วก็แล้วเลยแม่ค่ะ หางเดียวเน้นๆเลยเลขเทวดา ให้โชคเพิ่นก็สิอยากให้แต่เพิ่นยังค่อยมาบอกเนาะค่ะ หางวดหกงวดติด งวดนี้ก็คือเป็นงวดที่เจ็ดค่ะท่านผู้ชม หางเดียวโคโล รอผล แต่แอดว่า เสียเขียนให้บ่เนาะค่ะตัดหน้าตัดหลังเนาะ ตัดหน้าตัดหลังก็สิประมาณนี้เด้อค่ะ อยู่ในชุดเดียวนี่ละสองห้า ห้าเจ็ด เท่านี้ เพิ่นบ่เน้นว่าไปไปบนหรือล่างเนาะค่ะอันนี้ก็แล้วแต่เฮาสิสมควร พิจารณาเอาเอง สมควรสิไปจังใดจังใดนะ ค่ะ เลขบ่คือไผดอกหางเดียวคือจังสิบ่เป็นตาออกนี่ที่เฮาเห็นเนาะ ท่านผู้ชมว่าบ่ สองห้าเจ็ดวันนี้บ่เข้าไผออกไผเลยบ่คือไผ มันสิเป็นจังใดเนาะ เก่าก็คือ อือ ขากล้องแอดคือเป็นติ่งๆบาดนี้ เก่าเด้อค่ะนี่เก่า เก่างวดว่างหัน เก่า ศูนย์เก้า เม็ดเดียว เต็มเต็มค่ะ เข้าเต็มเต็มตัวนี้งวดก่อน ออกตัวนี้เลย ออกล่างงวดว่างหัน งวดนี้ เม็ดเดียวแค้นแค้นเลย เอาจังใดก็ลองเอาไปพิจารณาของอัน แนวทางของคุณแม่ดวงดี เทวดาให้โชคค่ะ อยู่ดีๆเพิ่นก็บอกโลดดิค่ะ เพิ่นมาหาหมอมื้อนั้นเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะเพิ่นบอก เดี๋ยวแม่สิบอกเด้อก็ลองไปพิจารณาเบิ่งในเด้อว่าซั่น เทวดาเพิ่นก็สิอยากให้แต่เพิ่นมาบอกแม่เพิ่นว่าจั่งซี้เด้อค่ะ สามตัวหางเดียวว่าซั่นถูกมาแล้วหกงวดค่ะท่านผู้ชม เอาเอาลองเอาไปเบิ่งเด้อล่ะว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะเพิ่นบอกก็ได้ เอาไปอันปันอัน เอฟ ซี แหน่ว่าซั่นหาเที่ยเพิ่น ได้โชคได้ลาภมาเที่ยเพิ่นมีดวงมีวาสนาร่วมกันว่าซั่น ให้เพิ่นไปเสี่ยงโชคลองเบิ่งแหน่ว่าซั่น แม่ก็ได้มาแล้วล่ะหกงวดเพิ่นว่าจั่งซี้แหมค่ะ นี่ล่ะสาเหตุที่แอดได้เอามาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังก็ได้เนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ แอดก็สิขอจบคลิปเด้อค่ะ จบคลิปเท่านี้เนาะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ มื้ออื่นมื้อฮื้อเฮาก็ สิได้ลุ้นกันแล้วค่ะ รอผลเนาะรอลุ้นกันแล้ว สิได้โชคได้ลาภนำเพิ่นบ่ก็ลองเบิ่งค่ะ อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ